รวมผักทุกอย่างครับ ล้างให้สะอาดด้วยน้ำส้มสายชูครับ ครึ่งแก้วเนี่ย แล้วเราก็แช่ไว้ สิบห้า นาทีก่อนครับ หลัง สิบห้า นาทีแล้วเราก็จะ นำขึ้นมาล้างน้ำเปล่า แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะฮะ แพ็คเข้าตู้เย็น ผักจะสดอยู่ได้นานเป็นอาทิตย์ครับ สิบห้า นาทีนะครับ พักไว้ หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้วเราส่งขึ้นมาพักก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดน้ำล้างอีกที อันนี้เป็นน้ำที่มีส่วนผสมน้ำส้มสายชูนะฮะ เทลงท่อไปเลยครับ แล้วเราเปิดน้ำนะครับ แล้วก็ผักลงไปล้างครับ ครับ หลังจากเอาขึ้นจากน้ำแล้วเราก็มาจัดเรียงนะฮะ ให้ผักแห้ง แห้งเสร็จแล้วเราค่อยแพ็คเข้าตู้เย็นนะครับ วันนี้ก็จะมีผักแนะนำคือ ถั่วพู แครอท มันฝรั่งครับ ข้าวโพดอ่อน ขมิ้นขาว เห็ดขาว มะเขือไข่เต่าขาว มะเขือไข่เต่าม่วง และนี่ก็เป็นเขาเรียกกันว่ามะเขือทอแลนะครับ แตงกวา มะเขือเทศ หอมใหญ่ วันนี้ผมจะตำน้ำพริกนะฮะ เลยมีมะเขือเยอะ ครับ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว พักให้แห้ง หลังจากแห้งแล้วเราก็แพ็คเข้าตู้เย็นครับ เวลาจะใช้เราก็นำออกมานะฮะ มาใช้แยกกันเป็นหมวดหมู่ครับ